เคยสงสัยกันไหมครับว่าโลกทุกวันนี้หมุนไปเร็วขนาดนี้ แล้วการศึกษาของเด็กๆ ยุคใหม่จะปรับตัวให้ทันโลกได้ยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ มาเจาะลึกหลักสูตรใหม่ของโรงเรียนเมืองพารุกากรภูมิ ที่เขาจะเริ่มใช้กันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะตอบโจทย์โลกอนาคตได้ดีแค่ไหน นี่คือคำถามตั้งต้นที่สำคัญมากเลยครับว่า ไอ้ระบบการศึกษาแบบเดิมๆที่เราหลายคนเติบโตกันมาเนี่ย มันยังพออยู่ไหมสำหรับโลกวันพรุ่งนี้ที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าหลักสูตรใหม่มีหน้าตาเป็นยังไง เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า สนามที่เด็กๆของเราจะต้องลงไปเจอเนี่ยมันเปลี่ยนไปขนาดไหน ซึ่งก็คือโลกยุคปัจจุบันของเรานี่เองครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเดี๋ยวนี้อะไรๆมันก็ดูไม่แน่นอนไปซะหมดเลย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าโลกบาร์นี่ มันคือโลกที่เปราะบางมาก มีเรื่องนิดเดียวก็กระทบกันไปทั่วแล้ว เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ทุกอย่างไม่เป็นเส้นตรงเหมือนเดิม คาดเดายาก และสุดท้ายคือมันซับซ้อนจนยากที่จะเข้าใจ และนี่แหละครับ คือโลกที่เด็กๆของเรากำลังเติบโตขึ้นมา ทีนี้พอโลกรอบตัวมันเปลี่ยนไปเบอร์นี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญก็คือ แล้วแผนที่การศึกษาฉบับเก่าที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันจะยังพาเด็กๆของเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้อยู่หรือเปล่าครับ ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ หลักสูตรแกนกลางที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นับถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ สิบเจ็ด ปีพอดี โอ้โห สิบเจ็ด ปี ลองนึกภาพตามนะครับว่าโลกเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วกับโลกวันนี้มันต่างกันขนาดไหน ทั้งเทคโนโลยี สังคม ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย นี่แหละครับคือสัญญาณแรกที่บอกเราว่า มันถึงเวลาแล้วจริง ๆ ที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง สไลด์นี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ มันสรุปให้เห็นภาพชัดเจนมากว่าเรากำลังจะเปลี่ยนจากอะไรไปเป็นอะไร คือของเดิมเนี่ยเป็นแบบอิงมาตรฐาน พูดง่ายๆก็คือเน้นว่าเด็กต้องรู้อะไร ท่องจำอะไรได้บ้าง แต่แนวทางใหม่จะเป็นแบบอิงสมรรถนะ ซึ่งจะไปโฟกัสว่าเด็กทำอะไรเป็น เอาความรู้ที่เรียนมาไปใช้แก้ปัญหาจริง ๆ ได้ไหม เห็นไหมครับว่าเป้าหมายมันต่างกันเลย แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับ เพราะว่าผลลัพธ์มันฟ้องอยู่ ทั้งคะแนนสอบระดับชาติอย่าง โอเน็ต หรือระดับนานาชาติอย่างพีซ่าเนี่ย มันสะท้อนภาพเดียวกันเลยครับว่า เด็กๆของเราอาจจะรู้เยอะ แต่พอถึงเวลาต้องเอาความรู้ไปใช้แก้ปัญหาจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน กลับยังทำได้ไม่ดีพอ มันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค เมื่อเราเห็นปัญหาชัดเจนขนาดนี้แล้ว แล้วทางออกล่ะ จะทำยังไงกันดี คำตอบก็คือการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ไปสู่สิ่งที่เรียกว่า การศึกษาฐานสมรรถนะครับ แล้วคำว่าสมรรถนะหรือ competency ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การที่เรารู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สอง แต่มันคือความสามารถในการเอาความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะนิสัยต่างๆ เนี่ยมาผสมรวมกันเพื่อใช้แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนในชีวิตจริงได้ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ใช่แค่ว่ารู้อะไร แต่คือทำอะไรเป็น โดยเฉพาะสำหรับน้องๆ ประถมต้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม นะครับ หลักสูตรใหม่นี้จะวางรากฐานสำคัญไว้บนสมรรถนะหลัก สอง ด้าน เหมือนเป็นเสาหลัก สอง ต้นที่เรียบง่าย แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากๆ เสาต้นแรกก็คือความสามารถพื้นฐานเลยครับ อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ส่วนเสาต้นที่สองเนี่ยเรียกว่าความสามารถในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือ functional literacy แล้วมันคืออะไรบ้าง ก็อย่างเช่นเรื่องการเงิน สอนให้เด็กรู้จักบริหารเงินค่าขนม ความรู้ดิจิทัล สอนให้ใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ความรู้เรื่องสุขภาพ หรือแม้แต่เรื่องความเป็นพลเมืองและสิ่งแวดล้อม นี่แหละครับ คือการทำให้การเรียนรู้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แล้วพอเอาเข้าจริงการเรียนการสอนมันจะพัฒนาไปทีละสเต็ปยังไงบ้างตั้งแต่ป หนึ่ง ไปจนถึงป สาม เรามาดูกันครับ ตารางนี้โชว์ให้เห็นภาพการต่อยอดที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ลองดูตัวอย่างนะ อย่างทักษะการอ่าน ป หนึ่ง อาจจะแค่เข้าใจคำง่ายๆ พอขึ้นป สอง ก็เริ่มเข้าใจเรื่องสั้นๆ ได้ พอถึงป สาม ก็สามารถอ่านเรื่องยาวๆ แล้วสรุปใจความได้แล้ว หรือการเขียนก็เหมือนกันครับ จากประโยคง่ายๆในป หนึ่ง ก็จะค่อยๆ พัฒนาไปสู่การเขียนเล่าเรื่องที่มีโครงสร้างชัดเจนในป สาม มันคือการค่อยๆ สร้างฐาน แล้วก็ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ ในทุกๆ ทักษะครับ ทีนี้หลังจากที่เราปูพื้นฐานสร้างทักษะพัฒนาสมรรถนะกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เป้าหมายสูงสุดของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ จะเห็นว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยมันไปไกลกว่าแค่เรื่องเรียนเก่ง หรือทำข้อสอบได้นะครับ แต่มันคือการบ่มเพาะคุณลักษณะที่ดีงามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ความมีวินัยรับผิดชอบ การรู้จักพอเพียง การมีจิตสาธารณะ ไปจนถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ พูดง่ายๆก็คือ หลักสูตรนี้ตั้งใจจะสร้างคนที่สมบูรณ์ เพื่อเตรียมให้พวกเขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมครับ และนี่คือวิสัยทัศน์ที่มาจากในหลักสูตรโดยตรงเลยครับ ที่บอกว่าเพื่อให้สามารถเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณภาพของสังคม เป้าหมายสูงสุดก็คือสิ่งนี้แหละครับ การสร้างคนที่ไม่ได้แค่เก่ง แต่ยังเป็นคนดี มีความสุข มีความคิดสร้างสรรค์ และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าหลักสูตรดีแค่ไหน แต่อาจจะเป็นเราทุกคนในสังคม พร้อมที่จะร่วมมือกันเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ เพื่ออนาคตของเด็กๆ แล้วหรือยังครับ